ผมไปศัลยกรรมมาเห็นปะ ขารู้สึกว่ารีบลงไงหล่อขึ้นว่า บ้า <laughs> วันนี้ก็ทำคลิปสั้นให้ดูแล้วกันนะครับผมพอดีว่าตอนผมไลฟ์สดอะคนถามบ่อยมากเลยพี่คันเบ็ดตกไหนดีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ1 ล้านไปตกไหนดีคันไหนตกไหนดีพี่ผมควรไปตกที่ไหนอ่ะผมให้ดูอย่างนี้สั้นๆแล้วกันนะครับผมไปที่คันเบ็ดตัวเองนะฮะ อ่ะสมมติว่าเริ่มต้นมาคุณเป็นคันลาวาแล้วกันนะอ่ะคันนี้คันลาวานะคันลาวาใช่ป่ะเนี่ยคันเนี้ยคันแรกๆเลยอะดูตรงนี้ครับดัชนีครับผมไปที่แสดงทั้งหมดก็ได้เนี่ยคนดูถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณตกปลาพวกนี้ไหวหมดเลยแต่เมื่อไหร่ที่คุณเจออย่างนี้ครับเนี่ยแดงเงี้ย เห็นป่ะ มันจะเริ่มไม่ไหวแล้ว มันอาจจะต้องกดเองนะครับตอนนี้อาจจะ auto เอาไม่ขึ้นเลยเห็นป่ะมันจะเริ่มใหญ่แล้วปลาพวกนี้จะเอาไม่ไหวแล้วเห็นป่ะเนี่ยมันจะเริ่มมีปลาที่ไม่ไหวไอ้สีแดงๆเนี่ยคือคุณเอาไม่ไหวนะครับคุณอาจจะต้องมากดคลิกเองรัวๆนะครับผมเนี่ยคุณทำยังไงก็ได้เก็บตังค์ไปเรื่อยๆก็ได้ให้ได้1 ล้านเป็นอย่างต่ำนะจนคุณได้คันนี้ใช่ป่ะเนี่ยคันนี้จะเป็นคันที่ top สุดในร้านนะครับคุณก็มาดูตรงดัชนีอยู่ทีนี้ไอตัวปลาที่มันขึ้นแดงๆมันก็จะหายไปเห็นป่ะเนี่ยคือคุณเอาไหวหมดเลยแต่คุณจะได้ช้าหน่อยเห็นป่ะแนะนำครับเก็บตังค์อีกนิดนึงถ้าคุณทนไหวนะเก็บตังค์ยาวๆเลยซื้อฮัสแมทครับคันตัวนี้ครับผมเห็นป่ะรับน้ำหนักได้ 300,000 โลเลยถามว่าคันตัวนี้ซื้อที่ไหนซื้อที่นี่ครับซื้อจากนี่นะฮะพ่อค้าคนนี้ครับผมเนี่ยมันจะสุ่มมาขายนะเห็นป่ะคุณช่วงแรกคุณไม่ต้องสนใจ bobber ก็ได้ครับแต่ถ้าคุณอยากหาเงินนะแนะนำให้หา bobber ที่มันบวกพวกค่าเงินค่า bonus size นะครับผมเช่นตัวนี้เห็นไหม bonus size อันนี้ได้จากโค้ดมานะ bonus size นี่แล้วก็นี่ครับ พวกนี้ก็ได้ครับเนี่ย พวกนี้ได้จากกิจกรรม quest อันนี้มานะก่อนหน้านี้อันนี้ก็ขายในเรือเหมือนกันนะหรือจะเป็น mutation ก็ได้นะพวกได้ปลาไก่พันธุ์เนี่ยถ้าอยากฟาร์มก็นี่ครับที่ผมแนะนำบ่อยๆเลยก็คือเนี่ยพวกคันที่แบบตั้งแต่แรกเลยจนมาถึงคันที่แบบก่อน1 ล้านอะลาวาผมตกที่นี่เลยที่นี่จะไม่มีหินมาแต่ว่าปลามัน เรารับไหวเยอะไงอีกที่หนึ่งคือมหาสมุทรครับมหาสมุทรนี่เราตกตรงนี้ครับตกตรงเมกะโลดอนนะตกตรงนี้ทำไมรู้วะ ถ้าเราตกตรงนี้ปุ๊บมหาสมุทรใช่ป่ะมันมีโอกาสได้ปลาพวกนี้หมดเลยครับเนี่ย ทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยฉลามบ๊อบก็มีโอกาสได้ไอ้นี่ก็มีโอกาสได้ไอ้นี่ก็มีโอกาสได้ส่วนใหญ่ฉลามบ๊อบจะได้ง่ายหน่อยเพราะว่ามัน1 ใน 250,000เห็นป่ะแรกๆก็มาภูเขาไฟก็ได้ หรือว่ามหาสมุทรก็ได้ครับผมเก็บตังค์ให้ได้สักล้านหนึ่งพอคุณมีล้านหนึ่งปุ๊บผมแนะนำเลยไปทำ quest คันเขียวเลยครับคุณก็ทำ quest คันเขียวไปในตัวด้วยมาล่าปลาด้วยเนี่ยถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
I am the storm that is approaching.